สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้พบกับพี่เพิร์ดนะคะ พี่เพิร์ดปิดเทอมแล้วนะ ที่จริงปิดเทอมตั้งนานแล้ว พี่เพิร์ดไปหาดใหญ่มา สนุกมากเลยล่ะค่ะ แล้วก็ วันนี้พี่เพิร์ดเพิร์ดนะคะ ก็จะ ให้ให้ดูเพื่อนรักของพี่เพิร์ดที่อยู่ในบ้านนะคะ ไม่ใช่หมายถึงเพื่อนที่อยู่โรงเรียนนะคะ ไม่ใช่นะคะ หมายถึงเพื่อนที่ นี่นะคะ หมอนเน่าอีกแล้วนะคะ หมอนเน่าเป็นเพื่อนของพี่เพิร์ดพี่เพิร์ดรักมันมากเลยค่ะ พี่เพิร์ดเจอมันตั้งแต่เด็กเลย
เพิร์ดระบายสีแผ่นนะ
แล้วก็
พ่อ
พ่อพี่เพิร์ดนะคะ พ่อของพี่เพิร์ดก็เลยการปริ้นของพี่เพิร์ดมาให้ก็คือ เราใช้ถึงเราไม่ได้เรียนนะคะ พี่เพิร์ดไม่ได้เรียนใช่ไหมแต่ว่า คุณพ่อน่ะเขาอ่ะ เหมือนคุณครูบอกคุณพ่อนะคะว่า จะให้คุณพ่อน่ะ ให้พี่เพิร์ดอะเรียนทาง ออนไลน์นะคะ แต่ว่าใช้เจอหน้ากันได้นะ ใครบอกว่าแปลกๆเจอหน้ากันได้ไงเนี่ย โอ้บางคนจะบอกแบบนี้นะ ไม่เป็นไร แต่ว่าพี่พี่เพิร์ดจะบอกว่าเราใช้ในการออนไลน์เพื่อเรียนนะคะ พี่เพิร์ดเรียนมาสองคนแล้วเนี่ยคุณครูเนี่ยมิสเทเรซ่านะคะ ตัวที่เป็นมิสกับมิสเตอร์นะคะ พี่เพิร์ดจะสอนนะคะ มิสนะคะ มิสคือ มิสคือผู้หญิงนะคะ มิสเตอร์คือผู้ชาย มิสเตอร์ ทุกๆคนสงสัยใช่ไหมว่ามิส ที่พี่เพิร์ดออกเสียงมันจะมีตัว S อยู่ใช่ไหมถูกแล้วค่ะที่มีตัว S แบบนี้ Miss จำมาไว้นะคะว่า Miss คือผู้หญิงนะคะ ส่วน Mister คือผู้ชายนะคะ ใครที่ได้ดูคลิปนี้อาจจะ ไปบอก teacher ก็ได้แล้วว่า Mister คือผู้ชาย Miss คือผู้หญิง พี่เพิร์ดจะ ที่พี่เพิร์ดเรียนมา พี่เพิร์ดจะสอน ศัพท์คำง่ายๆให้ทุกๆคนฟังนะคะ นี่บางคนเขาอาจจะพูดแบบนี้ก็ได้มิสเตอร์คือผู้ชายใช่ไหมแต่ว่าผู้ชายเนี่ยเราไม่ใช้กันในภาษาอังกฤษนะคะ เราใช้ว่า boy กับ girl ค่ะ บางคนน่าจะพูดแบบนี้นะคะ Miss is girl ส่วน ผู้ชายก็คือ Mister is boy แล้วเราก็บอกว่า yes or no แล้ว teacher เราก็แล้วก็ teacher ก็จะบอกว่า yes นะคะ เราก็จำถูกแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครจำไม่ได้ ก็ลอง search ดูนะคะใน YouTube นะคะ เอิ่มถ้าใครดูคลิปนี้ไปแล้วแล้วแล้วอยู่ในไลน์นะคะ ตรงที่เป็น pirch นะ พี่พี่เพิร์ดบอกแค่นี้แหละค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ ให้เยอะๆเลยนะคะ เป็นล้านคนนะคะ พี่เพิร์ดชอบที่จะอัดคลิป ทั้งนั้น นี่คือบ้านของพี่เพิร์ดพี่เพิร์ด present ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใครเผื่อเผื่อบางคนน่ะ พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยอ่ะ แล้วก็ แล้วก็เผลอมากดคลิปพี่เพิร์ดนะ ดูไปก่อนนะคะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งกดออกนะคะ เพราะว่าเราสอนภาษาอังกฤษกันนะคะ คือว่าบางคนพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยอ่ะ teacher ถามว่า Did you like a color pink or white หมายถึงชอบสีชมพูหรือสีขาวนะคะ teacher ถามแบบนี้นะคะ โอเคไหมคะ แล้วก็ถ้าถ้าใครบอกว่าถ้าถ้าบางคนน่ะ ไปโรงเรียนใช่ไหมแล้วก็ ไม่เข้าใจที่ teacher บอกจริงๆ แต่พูดภาษาอังกฤษได้บางคำเท่านั้น สมมุติว่าเพื่อนของพี่เพิร์ดนะคะ ชื่อ เป็นผู้ชายนะคะ ชื่อเจ้านายนะคะ กับวินเซนต์ เจ้านายอย่าพูดอังกฤษได้แต่ว่าวินเซนต์พูดไม่ได้ สมมุตินะเป็นเพื่อนกันนะ ที่จริงเขาเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วไม่ต้องสมมุติก็ได้ แล้วก็ เอิมวินเซนต์ไปบอกเพื่อนว่า เราไม่เข้าใจภาษาอังกฤษที่ teacher พูดนะคะ วินเซนต์พูดแบบนี้กับเจ้านาย ส่วนเจ้านายก็บอกว่าฉันเข้าใจ แต่ว่าฉันเข้าใจทุกอย่างที่ teacher บอกเลย บางคนนะคะ แต่ว่าเพื่อนพี่เพิร์ดพี่เพิร์ดยกตัวอย่างเฉยๆสมมุติสมมุติ แล้วก็ teacher ออกสอบนะคะ ออกสอบเรื่องอะไรรู้ไหม ถ้าใครไม่รู้พี่เพิร์ดจะบอก คือว่า ออกสอบเรื่องการพูดนะคะ พูดภาษาอังกฤษอย่างเดียว teacher จะถามว่า Did you like a fruit แล้วก็เราก็จะตอบว่า yes จากนั้น teacher ก็จะถาม นะ teacher ก็จะถามวินเซนต์ ว่า What did you like a food โอเคไหมแปลว่า เราอะชอบกินอาหารอะไรมากที่สุด วินเซนต์ก็ไม่เข้าใจอยู่ดี เจ้านายก็บอกวินเซนต์ไปว่า เอิมบอกวินเซนต์ไปว่า บอกที่หูนะคะ บอกวินเซนต์ไปเหมือนเขาแปลให้นะคะ เหมือนเจ้านายอะแปลให้วินเซนต์แต่ว่าไม่อยากบอกให้ teacher รู้ แล้วก็บอกกระซิบตรงหูว่า เอิม วินเซนต์วินเซนต์ที่ teacher พูดน่ะหมายถึงชอบกินอะไรมากที่สุด แล้ววินเซนต์จะเข้าใจทันทีนะคะว่า อ๋อ ช็อกโกแลตไหม อันที่ศัพท์ง่ายๆที่เหมือนของไทย สปาเกตตี้ไหม เฟรนช์ฟรายไหม แฮมเบอร์เกอร์ไหม เอ่อ chicken ไหม ปรากฏว่าเขาไม่รู้ chicken อ่ะเจ้านายก็แปลให้กระซิบตรงหูว่า เป็นไก่ นะคะที่ง่ายนะ แต่วินเซนต์บอกว่า I like a candy candy คือ เอิม candy คือลูกอมลูกกวาดนะคะ but I like a lollipop คือโล คือเอ้ย lollipop นั่นแหละค่ะ แต่พี่เพิร์ดจำชื่อมันไม่ได้แล้ว ภาษาไทย อมยิ้มออกจำได้แล้ว แล้วก็ นี่แหละค่ะ คือศัพท์ภาษาอังกฤษที่พี่เพิร์ดรู้นะคะ แล้วก็วินเซนต์กับเจ้านายก็เป็น เหมือนได้ที่หนึ่งเลยค่ะ ได้ที่หนึ่งทุกตลอดเลย แล้วก็พี่เพิร์ดจะสอนศัพท์ให้นะคะ ว่า ถ้าใครอยากดูคลิปนี้ เดี๋ยวพี่เพิร์ดค่อยสอนศัพท์นะ พี่เพิร์ดแค่จะมาบอกเฉยๆว่า หัว pink สะกดยังไง อันนี้ง่ายมากเลยนะคะ คือ P I N เอ้ย K หรือ N อ๋อ N K ค่ะ แล้วก็ E พ่อ P I N K P I N K เฉยๆนะคะ ก็คือ pink นะคะ นี่ศัพท์ที่ง่ายที่สุดนะคะ pink ง่ายมากค่ะ number one ก็คือ O N E ten T E N นะคะ two T O W ใช่ไหมอ๋อ ไม่ใช่ T W O ค่ะ
เยอะมากหรอก ตายใหญ่
โอ้ ศัพท์ที่ง่ายทั้งนั้นเลย
อ๋อวันนี้
ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ให้ด้วยค่ะย้ำกดไลค์นะคะ
นักอ่ะ ที่วันนี้ครูสอนไง จะมีอัดมาให้ดู
พี่เพิร์ชชอบมากเลยค่ะ
ดูย้อนหลังไง
ที่มาบอกทุกคนนะคะ ถ้าทุกคนจำได้แล้วก็กดไลค์แล้วก็ อย่าลืมส่งมาในไลน์ด้วยนะ ถ้าใครไม่รู้ไลน์ไม่ต้องส่งมาก็ได้ พี่เพิร์ชไม่ว่า ถ้าไม่มีใครส่งมาเลยก็ อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เพิร์ชพี่เพิร์ชก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก พี่เพิร์ชไม่ได้ พี่พี่เพิร์ชไม่ บางคนไม่กดไลค์ก็ได้นะ บางคนไม่กดไลค์ก็ได้ พี่ไม่ว่า แต่ว่าดูคลิปนี้ไปก่อนเผื่อได้ศัพท์ พอได้ศัพท์ดูคลิปนี้อีกทีอย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ บ๊ายบายค่ะ คราวหน้าพี่เพิร์ชจะสอนศัพท์ดีๆให้ทุกๆคนเลยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ